ลูกค้านะครับของคนดูหรือว่าคนอ่านนะครับเราก็ฉีดวัคซีนทีหนึ่งครับก็คือนะครับตอนแรกก็เข้าใจว่าเออเราใช้แล้วได้ผลคนเดียวนะครับก็เลยมีเพื่อนที่มีปัญหาเหมือนกันก็เลยเอาไปลองให้เพื่อนลองใช้ดูนะครับเพื่อนที่เป็นเภสัชก็ไปลองใช้ก็ได้ผลดีแล้วก็เพื่อนที่เป็นเภสัชตอนนี้ก็สั่งสินค้าเนี่ยนะครับไปขายที่ร้านเขาแล้วนะครับนี่นะครับมันก็จะทำให้เออคนเห็นภาพแล้วก็แล้วก็เอาไปให้ญาติๆหลายๆคนทดลองใช้ดูทุกคนก็บอกว่านะครับเพื่อนๆหลายคนที่มีปัญหาเหมือนกันก็คือเพื่อนส่วนใหญ่อายุก็ห้า สี่สิบ ห้าสิบขึ้นมันผมจะมีปัญหาเรื่องผมงอกผมร่วงกันเยอะก็เลยไปไปแนะนำเพื่อนๆลองใช้ดูทุกคนก็บอกว่า work เนี่ยครับอ่านี่คือการนะครับปิดคำปฏิเสธในใจนะครับนะครับปิดคำปฏิเสธในใจก็คือคนโน้นก็ใช้ดีคนนี้ก็ใช้ดีคนนั้นก็ใช้ดีนะครับมันก็ทำเออไม่ใช่ได้ผลแค่แกคนเดียวคนโน้นก็ใช้คนนี้ก็ใช้นะครับมันก็เลยมีวลีบอกว่าสินค้าขายดีอันดับหนึ่งนะครับพอขายดีอันดับหนึ่งเราจะเราจะรู้สึกไงครับเฮ้ยสินค้ามันต้องดีนะครับอ่าสินค้ามันต้องดีนะครับแล้วเราก็เพิ่มลงไปนี่ครับที่สำคัญครับไอสินค้าตัวเนี้ยมีขายแต่ว่าไม่ได้ขายในเมืองไทยเว้ยมันขายมันถูกผลิตในประเทศไทยและถูกส่งไปขายที่ยุโรปและอเมริกาสามสิบสามประเทศแล้วก็นะครับได้รางวัลระดับโลกมาด้วยนะครับอ่าแปดครับก็คือรางวัลระดับโลกเห็นไหมครับรางวัลโลกก็คือนะครับหลักฐานนะครับชี้ชัดนะครับให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจนะครับได้รับรางวัลระดับโลกเป็นสินค้าของนักวิทยาศาสตร์ไทยนะครับที่ได้รับรางวัลระดับโลกแบบนี้นะครับเห็นไหมนะครับก็คือเราเอาสินเอาความเชื่อมั่นนะครับนะครับให้ลูกค้าก่อนตัดสินใจนะครับอ่าข้อเก้านะครับก็คือจำกัดนะครับจำกัดก็คือการจำกัดว่าของดีต้องมีน้อยนะครับของดีมีน้อยนะครับคือการจำกัดนะครับอย่างเช่นผลิตภัณฑ์นี้มีบริษัทเดียวที่มีนวัตกรรมสกัดธัญพืชโปรตีนจากธัญพืชเป็นไฮโดรไลซิสนะครับเป็นระบบไฮโดรไลซิสที่นำเข้าจากเนเธอร์แลนด์เป็นบริษัทเดียวในเอเชียนะครับเห็นไหมครับมันก็จะทำให้ดูรู้สึกว่าสินค้านี้พรีเมียมแล้วก็ล้ำค่ามากๆนะครับมีจำกัดมีแค่บริษัทเดียวครับต่อมาข้อสิบครับข้อสิบอ่าขออนุญาตเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับข้อสิบก็คือนะครับถ้าเราเล่ามาจนครบหมดแล้วเขาสนใจแล้วนะครับข้อสิบนะครับก็คือแล้วไงต่อถ้าสนใจแล้วไงต่อ อ่าถ้าสนใจ นะครับฟังมาจนจบแล้วเฮ้ย เนี่ยนะครับเล่าเรื่องมาจนจบจนสนใจแล้วนะครับแล้วไงต่อครับเราก็ใส่อะไรไปครับโปรโมชั่นครับ อ่านะครับ อ่าโปรโมชั่นนะครับอย่างเช่นอ่าโปรโมชั่นปกติไอ สินค้าตัวนี้ครับกระปุกหนึ่งเนี่ยนะครับเขียนไว้ที่ราคาปลีกนี่ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแต่นะครับ ถ้าใครดูไลฟ์สดนี้ดูคลิปนี้หรือว่าอ่านโพสต์นี้แล้วนะครับสนใจนะครับเรามี ราคาลดให้นะครับเป็นหนึ่งแถมหนึ่งนะครับก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถูกไหมครับหนึ่งแถมหนึ่งก็คือกระปุกละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทอ่าเปรียบเทียบให้ราคาถูกลงครับก็คือเราอาจจะเปรียบเทียบอย่างเช่นเจ็ดร้อยห้าสิบบาทหรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้มาสองกระปุกเฉลี่ยแล้วตกกล่องละ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเปรียบเทียบความคุ้มค่าก็คือถ้าเราจะต้องมาปลูกผมใหม่ก็คือจะต้องถอนผมจากเนี่ยครับจากข้างหลังเนี่ยมาปลูกนะครับข้างหน้าเนี่ยให้เห็นผลเนี่ยครับคอร์สหนึ่งนะครับคอร์สหนึ่งก็นะครับคอร์สเริ่มต้นก็คือ สามหมื่นห้าพัน นะครับกว่าจะจบคอร์สนะครับกว่าจะจบคอร์สปลูกผลเนี่ยนะครับก็อ่าก็คือเขาขายเหมือนชั่งกิโลขายเลยครับก็คือถ้าเป็นถ้าเป็นของฝากก็คือสาม สาม สามกิโลร้อยถูกไหมครับแต่นี่ก็คือคอร์สหนึ่งเนี่ยจะทำสามครั้งครับคือ สามหมื่นห้าพัน สามครั้งก็เป็นแสนนะครับแต่ว่าเราใช้นะครับ ดูแลจากภายในนะครับออกมาจากภายนอกได้สุขภาพด้วยแล้วก็ได้ผมกลับมาคืนด้วยแบบนี้ใช้เงินแค่พันห้าแบบไหนถูกแบบไหนถูกแบบไหนแพงนะครับก็เปรียบเทียบความคุ้มค่าให้กับลูกค้าได้เห็นนะครับลูกค้าก็อ้าวมันก็ไม่ได้แพงดีกว่าที่เราจะต้องเก็บเงินเพื่อไป ไปปลูกผมนะครับก็คือต้องไปทำ ศัลยกรรมปลูกผมแบบนี้นะครับมันก็จะคุ้มค่ากว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่านะครับอันนี้คือเราก็เปรียบเทียบให้ลูกค้าเห็นแล้วก็ลูกค้าก็จะเปรียบเทียบความคุ้มค่าแล้วก็เขาก็มีโอกาสที่จะตัดสินใจซื้อแล้วก็เอาไปลองใช้นะครับ อ่านะครับ นอกจากอ่า อ่าตัวอย่างนะครับตัวอย่างของกินนะครับตัวอย่างของกินก็อย่างเช่น นะครับอ่าผมขายขนมเปี๊ยะก่อนหน้านี้นะครับก็คือผมเปิดเพจขายขนมเปี๊ยะนะครับก็คือเราก็จะเริ่มต้นเล่าเรื่องครับ หลังจากกลับที่จะกลับมาจากอ่าไปเที่ยวทะเลตรังมามีเรื่องที่อยากจะเรื่องที่ตื่นเต้นอยากจะมาเล่าให้ฟัง อ่าอันนี้คือเปิดประโยคแรกครับอ่าต่อมาครับประโยคที่สองครับทำให้สงสัยสนใจตื่นเต้น เชื่อไหมว่าปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ชอบกินขนมเปี๊ยะ นะครับแต่ พอได้กิน ได้ลองขนมเปี๊ยะเจ้านี้นะครับ ถึงกับต้องกลับมากินขนมเปี๊ยะอีกครั้งอ่าแล้วก็พอกัดไปพอได้ลองกินไปแค่สามคำเนี่ยแทบจะเรียกว่าร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียวเห็นไหมครับก็คือทำให้คนสงสัยสนใจตื่นเต้น นะครับอ่าต่อมาข้อสามครับ นะครับ ต่อมาข้อสามนะครับ เล่าปัญหาและก็ความเจ็บปวด นะครับเล่าปัญหาและความเจ็บปวดนะครับ ก็อย่างเช่น เราเคยกินขนมเปี๊ยะกันไหมส่วนใหญ่อย่างเช่น ถ้าเป็นขนมเปี๊ยะไส้เผือกเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาเผือกมากวนใส่กับแป้งนะครับ เราก็จะกินเราก็จะได้กินเผือกผสมแป้งนะครับ เพราะว่าเขาต้องการที่จะขายปริมาณ หรือว่าเขาจะเอาถั่วมาผสมกับแป้งปริมาณเยอะมากครับ มันก็ทำให้อ่าแบบว่าเรากินแต่แป้งนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพหลายคนก็กินได้ได้นิดเดียวก็ความหวานเบาหวานความดันขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยเราปัญหาและก็ความเจ็บปวดนะครับ ต่อมาก็สี่ครับ แล้วก็ถ้าเรามามองดูนะครับ ข้อสี่นะครับ แล้วก็ถ้าเรามามามารู้จักนะครับ ขนมเปี๊ยะโดยทั่วไปตามท้องตลาดส่วนใหญ่ นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นขนมเปี๊ยะที่ห่อแป้งแล้วก็ไปอบหรือไม่ก็เอามาพันๆม้วนๆนะครับ แล้วก็ เอาไปอบเข้าเตาอบ นะครับ เพราะฉะนั้นแป้งมันก็รู้สึกแห้งๆกินแล้วก็สากคอบางทีก็กินแล้วก็ติดคอแล้วก็กลืนน้ำตาม บางเจ้าก็อร่อยแต่ว่ามันก็ติดคอและกลืนน้ำตามนะครับ แต่เจ้านี้ต่างนะครับอ่าเรามาถึงข้อห้าครับ จุดเปลี่ยนครับ จุดเปลี่ยนก็คือที่ได้มาลองตัวนี้เพราะว่า นะครับเพื่อนที่อยู่ที่ตรังนะครับ แนะนำมาว่าร้านนี้เด็ดนะครับเขาให้ไปนั่งลองให้กินฟรีแบบไม่อั้นเลยก็คือไปนั่งที่ร้านไปกินฟรีแบบไม่อั้นเลยนะครับ มีน้ำชาเสิร์ฟพร้อมด้วยนะครับ ถ้ากินแล้วไม่ประทับใจไม่อร่อย เดินออกจากร้านไม่ต้องซื้อติดกับมือติดมือกลับบ้านก็ได้นะครับ ก็เลยก็เลยอลองตามคำท้าเพื่อนก็เลยลองไปนั่งทานดูนะครับ ก็ทานไปสี่รสห้ารสครับ เรารู้สึกถึงความแตกต่าง เพราะว่านะครับ เพราะว่านะครับ เพราะว่าที่นี่ต่างจากที่อื่นก็คือเป็นขนมเปี๊ยะทอดแล้วก็เป็นไส้เผือกอย่างเช่น ไส้ที่เป็นอัตลักษณ์ของเขาก็คือไส้เผือกสดแล้วก็หอมๆใส่แป้งน้อยมากครับ ก็คือเรากัดเรารู้สึกเหมือนกับว่าเรากินเผือกทั้งทั้งลูกอ่ะนะครับ กินเผือกทั้งลูกนะครับเนี่ยครับเราก็เล่าถึงนะครับ นะครับ เล่าถึงผลลัพธ์ นะครับ นะครับ อ่าเล่าถึงผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ก็คือกินแล้วนะครับ หอมเตะจมูกเลยนะครับ หอมเตะจมูกคราวนี้นะครับ มาประโยคที่เจ็ดนะครับ ประโยคที่เจ็ดก็คือปิดคำปฏิเสธ ตอนแรกนะครับ ผมก็เข้าใจว่าเฮ้ยผมคงจะอร่อยคนเดียวหรอมั้งนะครับ ผมคงอาจจะชอบของแปลกมั้งก็เลย ซื้อมาไม่เยอะ ก็ซื้อมาฝากเพื่อนที่กรุงเทพที่ที่ทำงานที่กรุงเทพนะครับ เอาไปให้คนนู้น กิน คนนี้ก็บอกอร่อย คนนี้กินก็ต้องบอกก็บอกว่าอร่อย คนนู้นกินก็บอกว่าอร่อยก็คือเพื่อนที่ทำงานทุกคนบอกว่าอร่อยแล้วไม่เคยทานแบบนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็มาข้อแปดครับ หลักฐานชี้ชัดครับ นะครับหลักฐานที่ชัดก็คือ ทุกพอทุกคนได้ชิมและทุกคนถามครับว่า ไปซื้อมาจากที่ไหนนะครับไปหาในอินเทอร์เน็ตก็ ไม่เจอนะครับไปหาในอินเทอร์เน็ตก็ไม่เจอ นะครับเห็นไหมนะครับหลักฐานที่ชัดก็คือทุกคนนะครับถามว่าไปซื้อมาจากไหนนะครับคราวนี้พอเราอยากจะซื้ออีกครับ นะครับพอเราอยากจะซื้อนะครับถ้าเราจะซื้อออนไลน์ครับถ้าเราจะซื้อถ้าเราไม่ได้ไปที่ร้านครับเราจะต้องซื้อ แบบ pre-order เท่านั้นเห็นไหมครับ เนี่ยข้อเก้าก็จะมาเข้าในเรื่องของการจำกัด นะครับเราจะต้องซื้อแบบ pre-order เท่านั้นเพราะว่าเขาไม่ได้ผลิตเยอะไม่มีขายตามห้างแน่ๆไม่มีขายตามเซเว่นแน่ๆขนมอร่อยแบบนี้ครับเขาต้องการให้เป็นเอกลักษณ์ของเมืองตรังเขาก็เลยผลิตแค่ที่ร้านที่สาขาตรังสาขาเดียวเท่านั้นแล้วใครจะสั่งซื้อก็ต้อง pre-order อย่างน้อยสองวันเห็นไหมครับนี่สร้างความจำกัดขึ้นมานะครับเผือกที่เข้ามาใช้นะครับก็เป็นเผือกจากราชบุรีนะครับซึ่งเป็นแหล่งน้ำแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำเป็นแหล่งที่มีดินอุดมสมบูรณ์ก็เลยจะได้เผือกที่ไส้เผือกที่อร่อยแล้วก็ เป็นไข่ไข่เค็มนะครับไส้ไข่เค็มก็เป็นไข่เค็มจากชายาเขาคัดแต่วัตถุดิบที่คุณภาพพรีเมียมชั้นเลิศเอามาเป็นวัตถุดิบในการผลิตเพราะฉะนั้นตรงนี้ที่สำคัญราคา ไม่แพงด้วยเจ้าของร้านเขาใจดีมากๆนะครับนะครับนี่เราก็มาสร้างข้อจำกัดนะครับคราวนี้พอจำกัดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เลยสั่งซื้อนะครับวันนี้ผมก็เลยสั่งซื้อมา ยี่สิบ กล่อง นะครับยี่สิบ กล่องก็กะว่าจะให้เพื่อนที่ออฟฟิศคนละสองอ่าคนละกล่องสองกล่องแล้วก็ที่เหลือก็จะเก็บไว้กินเองใครที่อยากจะสั่งเพิ่มนะครับใครที่อยากจะสั่งเพิ่มก็สั่งเข้ามาเดี๋ยวจะได้ pre-order แล้วจะได้ราคาที่ ที่ถูกลงนะครับจะได้ราคาส่งที่ถูกลงนะครับนี่ครับก็คือข้อสุดท้ายนะครับโปรโมชั่นปิดการขายนะครับจากปกติกล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าสมมุตินะจากปกติเหลือกล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบเหลือถ้าเราสั่งเกินนะครับรวมกันสั่งเกินอ่ายี่สิบกล่องนะครับเราจะเหลือกล่องละหนึ่งร้อยสามสิบห้าอ่านะครับ ค่าส่งฟรีอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบคือไม่รวมค่าจัดส่งเห็นไหมครับพอเราเขียนโพสต์ได้ขั้นสิบขั้นตอนแบบนี้นะครับเราก็มีโอกาสที่จะนะครับทำให้ลูกค้าซื้อแล้วเราก็ปิดการขายแล้วก็ปิดคู่แข่งไปในตัวด้วยนะครับเอาสิบขั้นตอนนี้ไปลองประยุกต์ใช้นะครับไปลองประยุกต์ใช้นะครับอันนี้คือทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับเล่าสิบขั้นตอนตามสิบขั้นตอนนี้เลยครับอาจารย์เชื่อว่าได้ผลและสูตรนี้อาจารย์ก็ใช้ประจำครับ นะครับใช้ประจำนะครับในการขายสินค้าออนไลน์ นะครับผมก็เชื่อว่าหลักการตรงนี้นะครับไม่ได้ยากนะครับแค่เรา ทำตามขั้นตอนทำตามกระบวนการนี้ นะครับเราก็จะสามารถปิดการขายหรือว่าขายของออนไลน์ได้ไม่ยาก นะครับอ่าโอเคนะครับในส่วนของการเขียนโพสต์สิบขั้นตอนให้ขายดีนะครับก็มีเท่านี้ นะครับใครมีคำถามมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับก็เจอกันในห้องออนไลน์นะครับในห้อง Zoom นะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้หรือว่าใครเขียนแล้วอาจารย์ ที่ผมเขียนเนี่ยมันโอเคไหม นะครับที่ผมเขียนเนี่ยมันมันมันโอเคหรือยังนะครับก็สามารถที่จะส่งตัวอย่างนะครับ นะครับโพสต์ที่ท่านเขียนเนี่ย ส่งตัวอย่างมาให้อาจารย์ดูให้ก่อนก็ได้นะครับอาจารย์ก็จะได้ช่วยดูให้ว่าเออต้องเพิ่มเติมตรงนี้ตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยนะครับพอท่านเขียนแบบนี้บ่อยๆครับท่านจะเป็นมืออาชีพนะครับที่จะขายของออนไลน์ได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าถ้าผมสอนสร้างเพจเสร็จแล้วนะครับไม่รู้วิธีการว่าจะไปโพสต์ขายยังไงให้คนมาซื้อมาสนใจบางคนนี่ไปปุ๊บโพสต์ขายเลยนะครับโอ้อันนู้นดีอันนี้ดีนะครับแบบนั้นเขาเรียกว่า hard sell นะครับอย่า hard sell ครับถ้ามืออาชีพในการขายนะครับไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์ก็คือคุณจะต้องเป็นนักเล่าเรื่องเพราะอาจารย์บอกไว้แล้วครับว่าเรื่องเล่ามันจะทำให้คนลืมเหตุผล นะครับเขาจะทำให้คนเชื่อในสิ่งที่เราเล่า นะครับก็ฝากไว้นะครับในส่วนของการเขียนโพสต์เพียงเท่านี้สวัสดีครับ